สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเราอโรคยาวาไรตี้
สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมนนทัศน์ใจจิตนะครับร่วมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันตินะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการอโรคยาวาไรตี้นะครับวาไรตี้ดีๆที่ไม่ได้มีแค่ความบันเทิงนะครับแต่จะพาคุณผู้ฟังให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะครับด้วยการรู้เท่าทันแล้วก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับโดยมีนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุลนะครับแพทย์ประจำเกรียงศักดิ์คลินิกเป็นที่ปรึกษาประจำรายการนะครับวิตามินเนี่ยนะครับเป็นสารอาหารที่มีความจำเป็นต่อชีวิตของเรานะครับแต่ร่างกายของเราต้องการในปริมาณน้อยนะครับเป็นมิลลิกรัมหรือว่าเป็นไมโครกรัมต่อวันเท่านั้นเองนะครับร่างกายก็จะนำวิตามินแต่ละชนิดเนี่ยไปสร้างสารช่วยเร่งปฏิกิริยาเคมีต่างๆในร่างกายของเราแต่บางคนเนี่ยกินวิตามินทีหลายๆตัวหลายๆชนิดเลยนะครับวันนี้ผมมีข้อมูลจากคุณหมอมาเตือนกันนะครับในหัวข้อวิตามินไม่ต้องกินทุกวันเราจะมาติดตามพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ
เริ่มจากแค่เป็นคนรู้จัก แล้วก็กลายเป็นคนรู้ใจ ชอบที่เธอเป็นเธอ ไม่ต้องแต่งเติมอะไร ชอบที่เราเป็นเราเมื่ออยู่ข้างเขา จะดูแลเธอไปจนตายเคียงข้างจนวันสุดท้ายที่ฉันคนนี้ยังหายใจอยู่ ให้เธอรู้มีเธอคนเดียวที่ฉันรักหมดใจถ้าเธอให้สัญญาด้วยหัวใจ ขอเดียวเพียงเท่านี้ได้หรือไม่ อย่าเปลี่ยนไป
มันมากกว่ารักที่เธอได้ให้ฉันมา อยากใช้เวลาที่เหลืออีกครึ่งทางเพื่อเธอ หากเธอเดินไม่ไหวฉันจะอุ้มเธอเดินไป หากเธอล้มจะมีฉันคอยกอดไว้ จะดูแลเธอไปจนตายเคียงข้างจนวันสุดท้ายที่ฉันคนนี้ยังหายใจอยู่ ให้เธอรู้มีเธอคนเดียวที่ฉันรักหมดใจเธอเธอให้สัญญาด้วยหัวใจ ขอเดียวเพียงเท่านี้ได้หรือไม่ อย่าเปลี่ยนไป จะดูแลเธอไปจนตายเคียงข้างจนวันสุดท้ายที่ฉันคนนี้ยังหายใจอยู่ อยากจะบอกให้ฟังทุกวันจากหัวใจของฉัน ก็เพราะมันยากกว่าจะรักกัน และเพราะว่าชีวิตนี้มันสั้น ว่าฉันรักเธอ ตลอดไปนะ ตลอดไป ไม่มีวัน ไม่มีวันเปลี่ยนอยากจะพูดอยากจะพูดว่าฉันรักรักเธอทุกวัน รักเธอ ก็เพราะมันยากกว่าจะรักกัน และเพราะว่าชีวิตนี้มันสั้น จะรักเธอตลอด ไป
ครับคุณผู้ฟังคุณหมอบอกว่าปกติแล้วสิ่งมีชีวิตสามารถสังเคราะห์วิตามินบางชนิดได้อย่างเพียงพอนะครับขณะที่บางชนิดก็จำเป็นต้องได้รับจากอาหารคนและสัตว์ก็ต้องการวิตามินอย่างน้อยสิบสามชนิดจากอาหารเพื่อการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็การทำงานที่ปกติของร่างกายแต่เอ๊ะสิบสามชนิดเนี่ยมีอะไรบ้างล่ะแล้วกินมากไปไม่ดียังไงมาเรียนรู้พร้อมกันในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
ครับคุณผู้ฟังคุณหมอบอกว่า จำแนกวิตามินออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับคือวิตามินที่ละลายได้ในน้ำแล้วก็วิตามินที่ละลายได้ในไขมันนะครับวิตามินกลุ่มที่ละลายได้ในน้ำก่อนเลยดีกว่าครับคุณฟังก็คือวิตามินที่สามารถละลายได้ในน้ำนี่เองเนี่ยนะครับก็คือวิตามิน บี ต่างๆแล้วก็วิตามิน ซี นะครับมาเริ่มกันที่วิตามิน บี หนึ่ง เลยดีกว่านะครับพบมากในธัญพืชข้าวซ้อมมือนมและก็เนื้อสัตว์เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าขาดวิตามิน บี หนึ่ง มากๆคุณหมอบอกว่าจะทำให้เป็นโรคเหน็บชามือเท้าอาจจะบวมนะครับอ่อนเพลียเบื่ออาหารวิงเวียนไม่มีแรงนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลันได้อืมนะครับส่วนวิตามินที่สองคือวิตามิน บี สอง นะครับหนึ่งก็ บี หนึ่ง สองก็ บี สอง เนาะพบมากในน้ำนมนะครับเนื้อสัตว์แล้วก็พืชผักใบเขียวนะครับถ้าเกิดว่าขาดคุณหมอบอกว่าก็จะเป็นโรคปากนกกระจอกนะครับคือมีแผลที่มุมปากนะครับลิ้นอักเสบเยื่อบุตาอักเสบนะครับแล้วก็ทำให้โตช้าด้วยนะครับสามคือวิตามิน บี สาม นะครับหรือว่าไนอาซินพบมากในนมไข่เนื้อสัตว์นะครับถ้าเกิดว่าขาดก็จะทำให้ผิวหนังอักเสบนะครับท้องเดินแล้วก็สมองเสื่อมได้ด้วยนะครับสี่คือวิตามิน บี ห้า นะครับหรือว่ากรดแพนโทเทนิกนะครับช่วยในการสร้างเซลล์แล้วก็ลดความเครียดนะครับพบในอาหารเกือบทุกชนิดเลยทั้งจากพืชและก็สัตว์นะครับจึงไม่ค่อยพบการขาดวิตามินชนิดนี้นะครับคุณหมอบอกว่าอย่างนี้ส่วนวิตามินตัวที่ห้านะครับคือวิตามิน บี หก นะครับพบมากในเนื้อสัตว์ถั่วลิสงจมูกข้าวสาลีผักแล้วก็ผลไม้นะครับช่วยให้การทำงานของระบบประสาทและการสร้างเม็ดเลือดเนี่ยเป็นไปอย่างปกตินะครับถ้าเกิดว่าขาดก็จะทำให้อ่อนเพลียโลหิตจางชาปลายมือปลายเท้าได้นะครับส่วนชนิดที่หกคือวิตามิน บี สิบสอง นะครับช่วยในการทำงานของระบบประสาทส่วนกลางพบได้ทั่วไปในผลิตภัณฑ์อาหารจากสัตว์ทุกชนิดนะครับเช่นเนื้อสัตว์นมเนยอะไรพวกนี้ร่างกายก็มีความต้องการในวันหนึ่งๆต่ำมากเลยนะครับสำหรับวิตามิน บี สิบสอง ในระดับไมโครกรัมเลยนะครับจึงมีเก็บสะสมไว้ที่ตับเป็นจำนวนมากแล้วก็เพียงพอที่จะใช้ได้นานเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรจะรับประทานเพิ่มซึ่งคุณหมอบอกว่าปกติเนี่ยนะครับคนปกติเนี่ยก็มักจะไม่ขาดวิตามินตัวนี้นะครับแต่คนที่เป็นโรคบางอย่างอาจจะทำให้ดูดซึมวิตามินนี้ไม่ได้นะครับเมื่อขาดก็จะทำให้เกิดโรคโลหิตจางที่รุนแรงนะครับแล้วก็อาจจะทำให้สมองแล้วก็ไขสันหลังพิการได้นะครับส่วนวิตามินที่เจ็ดคือไบโอทินนะครับช่วยในการเจริญเติบโตแล้วก็ แบคทีเรียในลำไส้ของเราเนี่ยจะสามารถสังเคราะห์วิตามินนี้ได้อย่างเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายก็ไม่ค่อยพบการขาดวิตามินชนิดนี้สักเท่าไหร่นะครับส่วนวิตามินที่แปดที่ละลายในน้ำได้คือกรดโฟลิกนะครับซึ่งตัวนี้แบคทีเรียในลำไส้ก็สามารถสังเคราะห์ได้เพียงพอกับความต้องการของเรานะครับวิตามินที่เก้าคือวิตามินซีนะครับวิตามินยอดนิยมโดยเฉพาะบรรดาวัยรุ่นนะครับเพราะว่ามุ่งผลทางด้านผิวพรรณนะครับซึ่งวิตามินซีเนี่ยก็มีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็ยังช่วยเสริมภูมิต้านทานแล้วก็ช่วยให้การสร้างผิวหนังกระดูกแล้วก็ฟันแล้วก็หลอดเลือดเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพดีมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าขาดก็จะเป็นโรคลักกระปิดลักกระเปิดนะครับหรือว่าเลือดออกตามไรฟันนั่นเองนะครับอาจจะทำให้เหงือกบวมฟันหลุดง่ายปวดข้อข้อบวมแผลหายช้านะครับร่างกายติดเชื้อง่ายเป็นต้นนะครับนี่ก็คือวิตามินที่เรียกว่าละลายได้ในน้ำนะครับแต่ถ้าเกิดว่ากินมากไปก็ไม่ดีแต่จากที่อ่านข้อมูลจากคุณหมอมาเนี่ยนะครับร่างกายก็ได้รับเพียงพอต่อวันอยู่แล้วจากการรับประทานอาหารปกตินะครับอืมแต่จะเป็นอันตรายอย่างไรในช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับกับวิตามินที่ละลายได้ในไขมันแล้วก็อันตรายจากการรับมากเกินไปนะครับแต่ช่วงนี้ผมมีเพลงมาฝากคุณฟังนะครับในช่วงบทเพลงจากใจครับ บทเพลงจากใจ
ถ้าหากลองมองดูให้ดีในชีวิต หากลองคิดให้ลึกซึ้งและทบทวนด้วยหัวใจ เราจะพบว่าในโลกใบนี้ ทุกอย่างนั้นมี อยู่สองด้านไม่ว่าสิ่งไหนโลกไม่ได้มืดฟ้าไม่ได้มีแค่ด้านมืด ด้านเดียวเสมอไปอยู่ที่ความคิดว่าเราจะเลือกอะไรความทุกข์ความสุขเกิดจากในใจ ชีวิตจะปิดหรือจะเปิดกว้างสักแค่ไหน คำตอบนั้นอยู่ข้างในหัวใจ เราเอง ถ้าลองมองให้ดีโลกใบนี้ ทุก อย่างนั้นมี อยู่สองด้านไม่ว่าสิ่งใดโลกไม่ได้มืดฟ้าไม่ได้มีแค่ด้านมืด ด้านเดียวเสมอไปอยู่ที่ความคิดว่าเราจะเลือกอะไร ความทุกข์ความสุขเกิดจากในใจ ชีวิตจะปิดหรือจะเปิดกว้างสักแค่ไหน เพียงหัวใจเราไม่ยอมหยุดยั้ง แน่นอนพรุ่งนี้เราต้องมีความหวัง อยู่ที่ความคิด ว่าเราจะเลือกอะไร ความทุกข์ความสุขเกิดจากในใจ ชีวิตจะปิดหรือจะเปิดกว้างสักแค่ไหน อยู่ที่ความคิดว่าเราจะเลือกอะไร ความทุกข์ความสุขล้วนเกิดจากในใจ ชีวิตจะปิดหรือจะเปิดกว้างสักแค่ไหน คำตอบนั้นมีอยู่ในหัวใจ ของเรานี้ คำตอบนั้นมีอยู่ในหัวใจ ของเรานี้
ทุกสิ่งบนโลกใบนี้ครับคุณฟังมีสองด้านเสมอนะครับวันนี้ไม่ดีพรุ่งนี้เราอาจจะเจอวันดีๆก็ได้นะครับขอเพียงแค่เราอดทนแล้วก็ก้าวเดินต่อไปนะครับผมขอให้บทเพลงด้านที่ดีกว่าของชีวิตบทเพลงของบอยโกสิยพงษ์แล้วก็นพพรชำนิเพลงนี้เนี่ยนะครับส่งกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับกลับมาที่เรื่องราววิตามินของเรากันต่อดีกว่านะครับคุณผู้ฟังในช่วงนี้มาถึงกลุ่มที่ละลายได้ในไขมันแล้วล่ะครับคุณหมอบอกว่าประเภทแรกก็คือวิตามิน เอ นะครับพบมากในนมตับไข่แดงผักใบเขียวใบเหลืองรวมทั้งผลไม้ที่มีสีเหลืองหรือว่าสีส้มนะครับก็ช่วยในด้านการมองเห็นแล้วก็ สร้างเนื้อเยื่อผิวหนังด้วยนะครับถ้าเกิดว่าขาดวิตามิน เอ นะครับก็จะเป็นโรคตาบอดกลางคืนเยื่อบุตาแล้วก็กระจกตาอักเสบนะครับอาจจะทำให้ตาแห้งได้ผิวแห้งแข็งกระด้างนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าได้รับมากเกินไปก็จะทำให้เป็นพิษด้วยนะครับทำให้ปวดหัวเวียนหัวนะครับแล้วก็ปวดในกระดูกผิวหนังหลุดลอกแล้วก็ผมร่วงได้ด้วยเฮ้อใครจะไปรู้ล่ะเนี่ยนะครับอ่ะวิตามินที่สองที่ละลายได้ในไขมันคือวิตามินดีนะครับพบมากในตับนมไข่เนื้อสัตว์นะครับร่างกายสามารถสังเคราะห์ได้เองนะวิตามินดีให้เพียงพอกับความต้องการสังเคราะห์ได้โดยการที่เราไปตากแดดนะครับพอเหมาะพอประจำต่อวันแต่บางคนไม่ค่อยชอบตากแดดนะครับถ้าเกิดว่าขาดก็จะเป็นโรคกระดูกอ่อนนะครับชักแล้วก็กล้ามเนื้อกระตุกเกร็งได้นะครับถ้าเกิดว่าได้รับมากเกินไปก็เป็นพิษได้เช่นเดียวกันนะครับทำให้วิงเวียนเบื่ออาหารปัสสาวะบ่อยท้องเดินนะครับระดับแคลเซียมในเลือดสูงซึ่งอาจจะเกาะกับเนื้อเยื่อต่างๆเช่นหลอดเลือดหลอดลมแล้วก็ไตได้นะครับ ตัวที่สามคือวิตามิน อี นะครับพบมากในน้ำมันพืชเนยเทียมนะครับถั่วแล้วก็ผักใบเขียวนะครับถ้าเกิดว่าขาดวิตามิน อี เนี่ยก็จะส่งผลต่อระบบกล้ามเนื้อระบบประสาทหัวใจแล้วก็หลอดเลือดเกิดโรคโลหิตจางนะครับกล้ามเนื้อลีบถ้าเกิดว่าได้รับมากเกินไปไม่ดีนะครับทำให้ปวดหัวกล้ามเนื้ออ่อนล้าตาพร่ามัวท้องเดินได้นะครับวิตามินที่สี่คือวิตามิน เค ครับพบมากในผักไข่แดงโยเกิร์ตนะครับช่วยให้การแข็งตัวของเลือดเนี่ยดีขึ้นนะครับแล้วก็บำรุงกระดูกและฟันโดยปกติแล้วเชื้อแบคทีเรียในลำไส้สามารถสังเคราะห์ได้อย่างเพียงพอด้วยนะครับอืมคุณหมอบอกว่าสาเหตุที่ต้องนำข้อมูลนี้มาให้คุณฟังได้ฟังแบบยืดยาวเชิงวิชาการแบบนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยพบว่าตลาดของสินค้าสุขภาพและก็อาหารเสริมในบ้านเราเนี่ยมักจะโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้กินวิตามินกันเยอะๆเพราะว่ามีประโยชน์ร่างกายจะได้แข็งแรงนะครับมีการแข่งขันกันหลายยี่ห้อเลยทีเดียวว่าของตัวเองมีวิตามินเกลือแร่อยู่หลายชนิดอะไรอย่างนี้แค่อ่านฉลากข้างขวดก็มากมายจนมึนกันเลยทีเดียวนะครับการให้ข้อมูลเพียงด้านเดียวคือประโยชน์ครับแต่ไม่ได้กล่าวเน้นถึงปริมาณความต้องการที่เหมาะสมกับร่างกายของแต่ละบุคคลนะครับรวมทั้งโทษของการได้รับสารเหล่านี้มากเกินไปอาจจะทำให้เกิดโทษตามมาได้ คุณหมอบอกว่าอย่างนี้นะครับซึ่งก็เรามักจะเห็นคนปกติทั่วๆไปเนี่ยนะครับหลายคนที่ร่างกายแข็งแรงดีแต่กินวิตามินชนิดเม็ดเป็นกำมือเลยนะครับวันละหลายๆมื้อเลยเหตุเพราะว่ามีวิตามินหลายยี่ห้อให้เลือกกินนะครับทั้งบำรุงร่างกายบำรุงผิวพรรณบำรุงสมองบำรุงสายตาโอเยอะแยะมากมายเรียกได้ว่าแค่วิตามินมากมายในแต่ละมื้อก็ทำให้อิ่มแทนข้าวได้เลยนะครับนอกจากนี้วิตามินที่ได้จากการสังเคราะห์ย่อมปลอดภัยน้อยกว่าวิตามินที่ได้รับจากอาหาร ตามธรรมชาตินะครับคนทั่วไปที่กินอาหารได้ตามปกติครบทั้งห้าหมู่เนี่ยนะครับก็จะได้รับวิตามินต่างๆเพียงพออยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอายุมากขึ้นกินอาหารได้น้อยลงหรือว่ากินอาหารไม่ครบถ้วนเพียงพอเนี่ยก็สามารถเสริมวิตามินเพิ่มได้แต่ก็ต้องเป็นปริมาณที่เหมาะสมกับความต้องการของแต่ละบุคคลนะครับก็จะไม่ทำให้เกิดโทษเช่นคนปกติทั่วไปนะครับที่ส่วนใหญ่ได้รับอาหารครบจากการกินอาหารห้าหมู่อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็จะได้รับวิตามินรวมรายสัปดาห์เนี่ยสัปดาห์ละครั้งก็พอนะครับหรือว่าวันเว้นวันก็ได้โดยให้เลือกที่จำเป็นแล้วก็ความเหมาะสมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเปรียบร่างกายของเราคุณหมอบอกว่าถ้าเปรียบเป็นเหมือนกับรถยนต์เนี่ยนะครับอาหารที่ต้องกินทุกวันก็เหมือนกับเชื้อเพลิงที่ใช้ขับเคลื่อนรถยนต์โดยตรงนะครับก็ต้องหมั่นเติมอยู่ตลอดส่วนวิตามินเนี่ยนะครับเหมือนน้ำมันเครื่องครับช่วยหล่อเลี้ยงเครื่องยนต์ให้ทำงานดีขึ้นก็ไม่เปลืองมากนานๆก็เติมสักทีหนึ่งอะไรอย่างนี้เปลี่ยนสักทีหนึ่งดังนั้นคนปกติก็เลยไม่จำเป็นต้องกินวิตามินเสริมมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดโทษได้อืมมากเกินไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็มันออกกำลังกายนะทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็ไม่ต้องรับประทานมากเกินไปนักนะครับอย่างที่แนะนำไว้คุณหมอแนะนำไว้ว่าอาทิตย์ละครั้งก็พอหรือว่าวันเว้นวันก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากนายแพทย์พินิจลิ้มสุคนจากนิตยสารหมอชาวบ้านเล่มที่สามร้อยเก้าสิบเอ็ดประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้แล้วนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังครับทางรายการของเรามีหนังสือเล่มเล็กๆนะครับที่จะทำให้เรารู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์เรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนนะครับซึ่งนั่นอาจจะทำให้คุณผู้ฟังพบกับคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเราก็ยังมีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแค่ติดต่อเรามาได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจ เชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 หรือที่อีเมลก็ได้นะครับที่ วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี และทางโทรศัพท์นะครับที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ นะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ฟังทิ้งท้ายด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับที่ว่าและเป็นความปรารถนาของเราที่จะทุ่มเทความรักของเราให้แก่เจ้าด้วยเหตุผลง่ายๆก็คือเจ้าเป็นบุตรของเราและเราเป็นบิดาของเจ้า พระเจ้าไม่เคยอยู่ห่างไกลจากเราเลยนะครับคุณผู้ฟังและพระองค์ก็ทรงรักคุณผู้ฟังทุกๆท่านอยู่เสมอนะครับฝากชีวิตของคุณผู้ฟังไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าและเดินเคียงคู่ไปกับองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
ข้าแสวงหาพระองค์ พระผู้ทรงดำรงนิรันดร์ พระองค์ไม่เคยแปรผันทรงกำหนดคืนวัน ไม่เคยลืมพระสัญญา จิตใจโหยหา พระองค์ ความรักที่มันคงล้อมค่า พระคำที่ให้ความหวังเต็มไปด้วยฤทธา ข้าเข้ามาที่พระพักตร์โปรดเปิดตาฝ่ายวิญญาณให้ข้าเห็น เปลี่ยนจิตใจข้าให้เป็นเหมือนพระองค์ เปิดบัญชรแห่งท้องฟ้า เทพระพรพระองค์ลงมา ให้เต็ม โปรดให้คำอธิษฐานและอ้อนวอน เป็นกลิ่นหอมที่บัลลังก์ของพระองค์ โปรดทรงนำให้ชีวิตข้ามั่นคง ในทางพระองค์ ข้าแสวงหา พระองค์ พระผู้ทรงดำรงนิรันดร์ พระองค์ไม่เคยแปรผัน ทรงกำหนดคืนวัน ไม่เคยลืมพระสัญญา จิตใจโหยหา พระองค์ ความรักที่มันคงล้อมค่า พระคำที่ให้ความหวัง เต็มไปด้วยฤทธา ข้าเข้ามาที่พระพักตร์โปรดเปิดตาฝ่ายวิ ญาณให้ข้าเห็น เปลี่ยนจิตใจข้าให้เป็นเหมือนพระองค์ เปิดบัญชรแห่งท้องฟ้า เทพระพรพระองค์ลงมา ให้เต็ม โปรดให้คำอธิษฐานและอ้อนวอน เป็นกลิ่นหอมที่บัลลังก์ของพระองค์ โปรดทรงนำให้ชีวิตข้ามั่นคง ในทางพระองค์ โปรดเปิดตาฝ่ายวิญญาณให้ข้าเห็น เปลี่ยนจิตใจข้าให้เป็นเหมือนพระองค์ เปิดบัญชรแห่งท้องฟ้า เทพระพรพระองค์ลงมา ให้เต็ม โปรดให้คำอธิษฐานและอ้อนวอน เป็นกลิ่นหอมที่บัลลังก์ของพระองค์ โปรดทรงนำให้ชีวิตข้ามั่นคง ในทางพระองค์ ในทางพระองค์